พี่จ๋าแม่บ้านอเมริกาสวัสดีเจ้า อันนี้มันชื่อต้นรูบาร์บนะ ใบมันมีพิษ เปิ้นกินก้าก้านมัน แล้วก็ฉันจิมและฉันชอบเธอ มันจะออกส้มๆ เอาต้มจืดก็ได้ เอาต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาได้หมด เพราะฉันชอบส้ม ฉันชอบผักที่มีรสส้ม ฉันก็เลยขุดเอาหัวมันมาบงในกระถางนี่เธอ ลุ้นขนาดให้มันรอดชีวิต มันก็ดูแข็งแรงดีนะ <laughs> ถ้าอย่าเป็นอยู่ก้า รอดเตอร์เนี่ย หนึ่ง สอง สาม อันนี้มีอันเดียวเพราะกระถางมันน้อย อันนั้นสาม อันนี้นี่ถ้าอย่าบัลลอดแล้วนี่นะ นี่นะ และสองอันนี่มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ สามอันนี่มีสิทธิ์ลุ้นอย่างหนัก